เจียวพริกสด สบายดีพี่น้องสบายดีสุขคู่สุขคนพี่น้อง เมนูเที่ยงวันนี้ ไข่เจียวพี่น้อง ไข่เจียวพริกสด มาพี่น้องเอาแล้วก็ ตอกไข่โรด ไข่เจียว ไม่ใช่ปลาป๋องนะไข่เจียว ไข่เจียวพริกสด เป็นคนมักกินเผ็ดพี่น้อง ไข่สามฟอง ตี สูตรไผ่สูตรมันพี่น้องง่ายๆกินง่ายๆ กับข้าวเที่ยงไวดี เครื่องปรุงก็บ่มีอย่างมากมาย รสดี เค็มๆสักหน่อย ไข่เจียวไข่เจียว ตากล้องตากล้องน่ากินไข่ดาวพี่น้อง ใส่พริกสดลงไปเลย พริกแล้วก็คนพี่น้องเนี่ย นะตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะ นี่ดูพริกนี่ นี่พริกสดไข่เจียวพริกสด นี่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ตามมาตามมา ล้างหม้อ โอ้ยโมเมนต์เว้ย นี่ เอา เอาน้ำมันก่อน ใส่กระเทียมซับกระเทียมใส่แล้ว น่าจะหอม โอ้ยทีแคบ ใส่ลงไป ไข่เจียวพริกสด อืมพี่น้อง นี่ใส่ลงไปเลยเนี่ยแล้วก็เข้ามาซูมใกล้ๆเนาะ ซูมหม้อใกล้ๆ อืม สุดยอดอลังการไข่เจียวเรา อร่อยแน่นอน นี่ นี่นี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ตากล้อง คนตากล้องที่หิวข้าวเหรอ หอมบ่
หอม
อ่า อ่า นี่ไข่เรา ไข่เจียวพริกสด นี่เอาลงไปนี่โอ้โหร้อนร้อนร้อน อืม อืม เรียบร้อยพี่น้อง ไข่เจียวใส่พริกสด อาจจะบงงามพี่น้อง ก็น่าจะแซ่บ ไป รับประทาน เอาพี่น้องขออนุญาตไปกินกันเด้อ ทำนี้แหละครับ มาทักทาย